พระธรรมเทศนา หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ชุดดับอวิชชา เรื่องใจฝึกทรมานได้ เทศอบรมพระสงฆ์ณวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังกันได้เลยครับ
บอลตลอดเวลาเลย ตั้งแต่พรรษาเจ็ด ออกจากออกมาปฏิบัติพรรษาเจ็ด จนกระทั่งพรรษาที่หกเต็มเต็มนี่เดียว มันเลย มองเมฆมองหมอก มองฟ้าดูดินอะไรอะไรได้พอเต็มหูเต็มตาแต่ก่อนไม่ได้มองเลย เก้าปีเป็นตะลุมบอลว่างั้นเถอะแบบชุลมุนวุ่นวาย มันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยไม่สอนใครทั้งนั้น ไปอยู่บ้านไหนแล้ว มาเกี่ยวข้องกับเรามากๆแล้วหลีกหนีไม่นาน อยู่แล้วเขาเก้าวันสี่วันพอไม่เสียใจแล้วก็หนีไปเลย ถ้าบ้านไหนก็มาเกี่ยวข้องอยู่สบายสบายบิณฑบาตมาพอได้ฉันวันหนึ่งวันหนึ่ง แม้แต่ข้าวเปล่าๆมันก็ไม่ตายคนเราไม่ได้กินอยู่แล้ว เพราะเรามุ่งอัดมุ่งทำแล้วมุ่งเพื่อกิน สถานที่จะนั่นอยู่นาน เป็นเดือนเดือนก็อยู่กี่เดือนก็อยู่สามเดือนสี่เดือนก็อยู่ คนไม่มากวน การเทศนาว่าการไม่มี การพระวันอะไรเขาว่ามายุ่งเราก็อยู่ตามภาษาเขา เราสนุกบำเพ็ญ เมื่อความเพียรสืบต่อกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนเว้นแต่หลับนั้นตลอดไปอย่างนี้ทำไมจิตใจจะไม่กล้ามันก็กล้าไป สงสัยข้ออ่านข้อธรรมตรงไหนก็มากราบเรียนถามครูบาอาจารย์แล้วออกไปออกไป แม่บ้านที่เขามีความนับถือมากเขาก็เชื่อฟังเราอย่างนี้เราก็อยู่ การเทศนาว่าการบรรพวันขออย่าให้เทศเลยบอก แล้วก็อยู่ เขาสบายมาทางบ้านเขานับถือมากเต็มบานแล้วไม่ว่ากลับว่าอะไรอะไรเต็ม เขาก็ตามมาเพียงคนสองคน เท่านั้นเพื่อให้ออกเศษอาหารกลับไป ตอนนั้นไม่เกี่ยว อย่างนั้นเราก็อยู่ได้นาน กับสถานที่ที่ไม่มีอะไร กินอะไรก็คุยไปตามเรื่องอย่างนั้นเขาอยู่นาน แต่คนมาลุมลุมเรื่อยๆเดี๋ยว หาเรื่อยฟังเขาฟังเทศเรื่อยไม่เอานะ เราอยู่ไม่ได้ เพราะจิตใจเราไม่ว่างจากงานเลย เดินจงกรมเอาจน ออกร้อนฝ่าเท้าหากไม่ถึงฝ่าเท้าแตกเหมือนครั้งพุทธกาล พระโสนาเวลาที่ ความเพียรแก่กล้า จนฝ่าเท้าแตก มันพระโสนา นั่นแหละผู้ที่จะตักตวงมรรคผลนิพพาน ท่านดำเนินอย่างนั้น ผู้ตักตวงเอาเงินเอาทอง มาสั่งสมกิเลสให้เต็มหัวใจก็ เที่ยวเสาะแสวงหาเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นว่าไง หาเรื่องให้เกิดในวัดมีงานนั่นมีงานนี้ สร้างนั่นสร้างนี่นั่น หาเรื่องความกังวลกับตนเอง สิ่งเหล่านี้เป็นค่าศึกต่อการบำเพ็ญแม้จะเป็นมรรคก็ตามมันเป็นมรรคข้าศึกสำหรับผู้ปฏิบัติ ตัว สำหรับญาติโยมเป็นมรรคแท้เป็นทางเดินของเขาแท้ แต่สำหรับพระผู้ปฏิบัติจริงๆแล้ว ไอ้มรรคหยาบนั่นแหละมาทำลายมรรคละเอียดมันเลยไม่เรียกว่ามรรคได้ไปแล้ว พาคิดมาฟังฟังให้ถึงใจ ไม่สอนหมู่เพื่อนสอนด้วยเจตนาจริงๆไม่ได้สอนเพื่ออื่นใด สำเนียกศึกษาให้ถึงใจ นี่เราทำอะไรเราทำมีเหตุมีผลทุกอย่าง การสอนทำไมจะไม่มีเหตุมีผลคิดแล้วถึงสอน แล้วเคยผ่านมาแล้วด้วย มันขุดค้นลงไปเรื่อย กิเลสมันจะอยู่กองเท่าภูเขามันก็แตกกระจายมัน เหนือปัญญาเหนือสติเหนือความเพียรไปไม่ได้ แต่นั่งแบบหัวตอมันไม่เรื่องนะ เดินจงกรมถ้ามัน ง่วงจะหลับก็ลงโอ้นั่งภาวนาเขาง่วงจะหลับก็ลงเดินเนี่ย พลิกหาเรื่องมัน ก็ครั้งพุทธกาลยังมี บางองค์ มันง่วงง่วง ลงเดินจงกรมเดินจงกรมง่วงง่วงเดินลงน้ำนะ ลงน้ำมันก็ยังจะง่วงก็ลงไปเรื่อยๆจนต้องเอาฟางลงไป แช่น้ำแล้วโพกศีรษะ นู่นต้องทำต้อง นั่นประวัติมันก็ยังมี พอเรามีอะไรอย่างนั้น ทำเพียรนี่หน่อยว่าจะตายว่าจะทำความเพียรความจริงสติ มันไม่อยู่ความเพียรมันถึงไม่รู้ ถ้าสติได้จดจ่อกันด้วยความสนใจจะทราบเหตุทราบผล ในสิ่งที่มาสัมผัสมาเกี่ยวข้องอยู่แล้วมันต้องสะดุดสะดุดเรื่อยๆเพราะสิ่งสัมผัสสัมพันธ์มันรอบตัวเนื่องจากตาหูจมูกลิ้นกายมันรอบตัว สิ่งสัมผัสสัมพันธ์ก็มารอบตัวสติตั้งอยู่แล้วปัญญาคอยจะพิจารณาเอาเหตุเอาผล กับสิ่งเหล่านี้ทำไมจะไม่ได้นี่แหละทั้งปัญญาปัญญาเกิดได้ทุกเวลาเพราะสิ่งสัมผัสมีอยู่ตลอดเวลา ทำให้ใช้สติปัญญามันก็หมอบจิตได้เป็นสมาธิก็ไม่เรื่อง ถึงคราวจะใช้ปัญญาก็ใช้มั่งใช้มันเต็มที่เต็มฐาน เวลาจะเอาเป็นสมาธิมันเป็นจริงๆ มันจะหมดเข้าหมดเข้านะเวลานี้ศาสนา มีแต่ชื่อ เขาว่าหัวโล้นผ้าเหลืองไม่ผิดเขาจะไปตำหนิเขาได้ยังไง มันเป็นไปแล้วเวลานี้ การปฏิบัติมันไม่เป็นไปตามร่องรอยของพระของสมณะของนักบวช มันเป็นแบบโลกโลกทั้งนั้นที่เมื่อมันเป็นแบบโลกแล้วมันมันก็เลวยิ่งกว่าโลกกว่าโลกอีกว่าไง เพราะโลกเขาเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เราเป็นเพศที่สูง ไปทำ เหมือนโลกเข้าไปมันก็เลวกว่าโลกเขา เห็นประกอบความภาคเพียรอยู่ด้วยกันของไม่แน่นอน มีการพลัดพรากจากกันอยู่ตลอดเวลานี่อันโลกอนิจจังเราอยู่กับโลกอนิจจังตัวเราก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา โลกมันก็เป็นอย่างนั้นสิ่งเกี่ยวข้องของเรามันก็เป็นเหมือนกัน จึงไม่ควรนอนใจเวลาอยู่กับครูอาจารย์แม้จะมีงานนั่นงานนี่บ้าง คอยระมัดระวังท่านกลัวท่านดุท่านด่ามันก็เป็นสติอันหนึ่ง เราเคยมาแล้วทั้งนั้น มาคิด อยู่ลำพังเรามันไม่ได้เรื่องผมเคยไปตอนที่จิตยังไม่ได้รากได้ฐานอะไรเลย อยู่กับครูบาอาจารย์ แล้วก็อยู่เวลาเราออกไป จะเรื่องความภาคความเพียรเป็นที่ มันไม่กี่วัน ก็เดี๋ยวจิตมันก็ดำปีเหมือน ถ่านไฟ ไม่มีไฟแล้วจากนั้นก็แดงโล่เหมือนถ่านเหมือนถ่านไฟที่มีไฟเผาเจ้าของ มันเป็นเรื่องอะไรเลย นี่เราจะสังเกตนี่เป็น เป็นไปไม่ได้แต่สมมติเราออกไปปฏิบัติคนเดียวเราไปไม่รอดอย่างเป็นอย่างนี้เนี่ยรู้เจ้าของคือสังเกตอยู่นี่ เพียงไป ชั่วคราวมันก็รู้ หมายถึงจิตมันยังไม่ได้หลับ มันต้องอาศัยพึ่งพิงกับครูกับอาจารย์ แต่ถูกดุด่าว่ากล่าวอยู่เสมอ มันก็ได้สติสตังได้ระมัดระวังความระมัดระวังนั้นมันเป็นมรรคคือเป็นสติ อยู่ลำพังคนเดียว มันนอนใจดีลงกลายเป็นความขี้เกียจยกความเพียรไม่ขึ้น ทั้งที่เราตั้งใจว่าจะไปประกอบความเพียร มันยกไม่ขึ้นเสีย ต่อเมื่อจิตมันมีหลักขึ้นมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สมาธิขึ้นมาแล้วเออพอยังชั่ว ไปที่ไหนมันก็เป็นหลักของมันอย่างนั้น เป็นแต่เพียงว่าเราสาะแสวงหาความเพิ่มเติม ให้ละเอียดละออ ยิ่งไป ออกทางด้านปัญญาด้วยแล้ว มัน เรื่อยที่นี่หมุนเรื่อยเรื่อยเรื่อย อยู่ไหนก็เป็นความเพียรที่นี่ ไปอยู่คนเดียวก็ความเพียร ยิ่งอยู่คนเดียวแล้วยิ่งเหมาะที่สุดไม่ได้พูดกับใครเลยทั้งวัน ให้มีแต่การ ดูจิตดูความคิดความปรุงของจิตมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรมันหมุนติ้วติ้ว มันฟาดมันเหวี่ยงมันอย่างนั้นโอ้โห มันจะเรื่องหนึ่ง เป็นที่ปัญญาเวลามันได้ออกแล้วมันไม่ได้โง่อยู่ตลอดเวลาคนเรา พอกิเลสก็ทับถมมันเฉยมันดีดตัวไม่ได้ มันค่อยกิเลสค่อยจางลงจางลงเบาไปเบาไปจิตมีความสงบไปแล้วนั่นแหละเอาความสงบนั่นแหละขึ้นมาฟื้นปัญญา จิตที่มีความอิ่มตัวความพอตัวด้วยความสงบย่อมตั้งหน้าทำงานให้ เป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เหมือนจิตที่กำลังหิวโหยคือไม่มีสมาธิเลย จะให้ดำเนินปัญญาโดยลำดับลำดับไปธรรมดาธรรมดาให้เป็นปัญญาเลยมันเป็นไปไม่ได้มันกลายเป็นสัญญาไปเสีย จิตมันฟุ้งซ่านมันไม่เป็นปัญญาให้ นอกจากเวลามันจำเป็นเป็นกรณีพิเศษ มันขุดกันด้วยปัญญาทั้งทั้งที่มีสมาธิแหละ ขุดกันลงด้วยปัญญา มันจนเป็นสมาธิขึ้นมาเป็นได้อย่างที่เขียนไว้ว่าปัญญารวมสมาธิเพราะเราเราเคยใช้แล้ว เช่นอย่างทุกขเวทนาเกิดขึ้นมากๆ มันจะไปไหนที่นี่มันก็ขุดกันเข้าไปแล้ว การขุดลงไปนั้นสติจ่ออยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาพลากจากกันกับปัญญา มันก็รู้เหตุรู้ผลรู้ความสัตย์ความจริงขึ้นมา จิตมันก็ อยู่มัด มันก็ดูดีไม่ได้ อะไรก็ตีต้อนเข้ามาต้อนเข้ามาด้วยสติปัญญา อยู่ นี่เรียกว่าปัญญาลงสมาธิ จิตมีความสงบตัวได้ด้วยอำนาจของปัญญา แต่ความสงบตัวของสมาธิ โดยลำพัง กับความสงบตัวของจิตด้วย อุบายของปัญญานี้มีต่างกันอยู่มากคืออาถรรพ์ที่สุด เข้าไปอยู่นู้นก็อาถรรพ์ ถอนออกมาแล้วก็อาถรรพ์ผิดกัน ปัญญาลงสมาธินี้ผลแสดงให้ ผิดกันคืออาถรรพ์ ไม่สงบตัวเฉยๆสงบอยู่ด้วยความองอาจ เริ่มอะไร รีบพากันตักตวงภาวนา เอาให้จริงให้จัง คนข้างใน ไม่เฉยเนี่ยเอาข้างนอกด้วยข้างในด้วยประสานประสานกัน เรื่องร่างกาย เทียบเขาเทียบเรา พิจารณา จิตให้มันสงบเฉยๆไม่ได้ ถ้ามันฉลาดเฉยๆก็ไม่ได้ สงบก็ต้อง ทำ อุบายเพื่อความสงบ ฉลาดก็ต้องหาอุบายปัญญามาคิดค้น นั่นสงบและเฉลียวฉลาดไม่ได้ คำว่าธรรมคำว่าสมาธิคำว่าปัญญามันจะไม่มีเหลือเลยเดี๋ยวนี้ มรรคผลนิพพานไม่มีใครเอ่ยถึงเลย พูดตั้งแต่เรื่องการบ้านการเมือง การสั่งสมกิเลส ยิ่งกว่าโลกเป็นไปอย่างนั้นทั้งนั้นเลย เราจะว่าทั้งนั้นไปแล้ว เพราะมันมากกว่ามากเป็นอย่างนั้น เราอยากให้เป็น เราบวชมาเพื่อตถาคต พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิหลักใจของเรา หลักยึดของเรามีตรงนี้นั่นไม่ใช่หลักยึด มันจะเป็นสักกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้าน มันก็เลี้ยวไหลทั้งนั้นความเลี้ยวไหล ดังนั้นจะมีจำนวนมากเท่าไหร่ก็ไม่มีสาระคุณอะไรเลย เราจะมาเป็น สื่อเป็นทางเดินของเราไม่ได้ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ตายตัวอยู่ที่นี่ เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลักใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เร่งลงไปความเพียร สติพยายามตั้งให้ได้เดินไปบิณฑบาตก็ให้มีสติตลอดไป ต่างคนต่างกำหนดสติของตัวเอง อย่างน้อยให้เป็นสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวตลอด ไม่สนใจกับใครใส่บาตรมาผู้หญิงผู้ชาย มันรู้ตัวอยู่ในนั้น ออกมาให้รู้ตัวมาตลอดทำการทำงานในพยายามฝึกหัดสติของตัวเองให้มันมีความรู้ตัวเรียกว่าสัมปชัญญะ เมื่อรู้ตัวด้วยความสืบต่อกัน โดยสม่ำเสมอก็เรียกสัมปชัญญะรู้ตัวโดย ขณะขณะเรียกว่าสติ ส่วนกายเป็นมหาสติมหาปัญญาแล้ว มันเหนือจากนี้ไปอีก ไม่เรียกสัมปชัญญะ เพราะ มหาสติมหาปัญญาคือหมายว่าแก่กล้าเต็มที่แล้ว กำหนดไม่กำหนดก็ เป็นความรู้ตัวอยู่อย่างนั้นตลอด คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งท่าไม่ตั้งท่าอันนั้นตั้งท่าอยู่แล้ว โดยหลักธรรมชาติของตน เมื่อถึงขั้นนี้แล้ว ทำงานเอง มันได้รั้งเอาไว้นั่น เพลินก็เพลิน ความเห็นโทษเห็นทุกข์ภัยในวัฏฏะสงสารคือความเกิดตายนี่ก็เห็นมากยิ่ง ความเห็นคุณของความหลุดพ้นไปเสียนั่นก็มากเท่าๆกันเพราะฉะนั้นมันถึง ถอยไม่ได้ คำว่าแพ้ไม่มี ในจิตมีไม่ได้อย่างนั้นเลย เอาจนตาย อยู่ด้วยกันนะกอดคอกันตายระหว่างเรากับกิเลส ที่จะให้ตายเฉย ด้วยการยอมแพ้นี่ไม่มีถึงขั้นนั้นเอาจริงๆที่แรกก็แพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้าง ชนะมากยิ่งกว่าแพ้ชนะมากยิ่งกว่าแพ้ต่อไปก็ถึงขั้นแน่ใจเรื่องของสติปัญญาเป็นขั้นแน่ใจแม้กิเลสยังมีอยู่ก็ตาม ความแน่ใจของปัญญานี้ มันแน่แล้วจริงนั่นแหละตรงนั้นเองตรงที่ว่าแพ้ไม่ได้จริง ถ้าแพ้ก็ให้ตายเสียดีกว่าจะมาแพ้ แล้วอะไรจะทนปัญญา ขุดคุยค้นคุยเขี่ย ไปเขี่ยมาเดี๋ยวมันก็ได้เหตุได้ผลขึ้นมา หลุด ขาดไป เมื่อเหตุผลมันพร้อมแล้วปัญญาเข้าใจเป็นที่แน่ชัดแน่ชัดแล้วอันนั้นขาดไปอันนี้ขาดไปเรื่อย การแก้กิเลสที่แรกอย่างทันธาปัญญาเหมือนอย่างพวกเราเราท่านท่าน ปฏิบัติลำบาก ต้องรู้ได้ช้าก็ต้องดำเนินตามนั้น ค่อยตัดไปทีละชิ้นสองชิ้นเข้าใจไปเรื่อยขาดไปเรื่อยปัญญาเข้าใจตรงไหนไม่ขาดนะกิเลส ขาดไปแล้วไม่ต่ออีกต้องเรียกว่าขาด ตรงไหนเข้าใจไหนแล้วก็ค่อยหมดไปหมดไปเบาลงไปเบาลงไป จนกระทั่งมันเข้ารวมตัวแล้วดังที่เคยพูดให้ฟัง รวมตัวเข้าไปหาจิตอันเดียว รวมตัวเข้าไปหาจิตจิตอันเดียวนั้นเป็นกิเลสอันเดียว เรียกวิชาเรียกว่าวิชากิเลสประเภทละเอียดที่สุดก็คือวิชา บริษัทบริวารถูกตัดถูกทำลายหมดตัดสะพานหมดสืบต่อกันไม่ได้ นี่ จิตตอวิชชา พิจารณาลงไปที่นั่น พอนั้นมันแตกกระจายลงไปแล้วมันก็หมดปัญหาหนเดียวอันนั้น พึบเดียวนั้นมันไม่มีเหลือ ขณะนี้เป็นขณะที่อัศจรรย์มากทีเดียว พึบเดียวเลยหมดพร้อม ตัวอัศจรรย์อัศจรรย์คือตัววิชาอัศจรรย์ตรงนั้น เหมือนกองขี้ควาย ถูกตีด้วยปัญญาแตกกระจายหมดไม่มีอะไรเหลือเหลือแต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ล้วนนั่นอัศจรรย์แค่ไหนพูดไม่ถูกเลยจริง อืม อัศจรรย์อันนี้มันยังเห็นเป็นจุด เป็นจุดเป็นต่อมเป็นอะไร พอนี่หมดไปแล้วไม่มีจริง สมมติไม่มีเราจะเป็นหมายอะไรยังไง รู้อย่างเต็มใจ งานสำเร็จ เรียกว่างานของเราสำเร็จ เริ่มไปตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกกอไก่กอกาเกสาลงมานะขาทันตาตะโจ นี่แหละ จะว่ากอไก่กอกาก็ถูกจะว่าสูงทำสูงก็ก็ได้นะ ได้หมดนั่นแหละ แยกไปพูดเฉยๆว่ากอไก่กอกาพิจารณาอันนี้แหละ กายกับจิตมันอยู่ด้วยกันอะไรสูงอะไรต่ำกายเวทนาจิตธรรมอยู่ด้วยกันอะไรสูงอะไรต่ำถ้าว่าไม่สูงไม่ต่ำมันก็เป็นอย่างนั้น มันเป็นความจริงเสมอกันจะอะไรมาสูงมาต่ำต่างกันล่ะ เอาพิจารณา เกสาลมานะขาลันตาตะโจ อาการอะไรอาการหนึ่งเข้าใจแล้วมันจะ วิ่งตลอดทั่วถึงกันหมดซึมซาบกันไปกระทั่งถึงเนื้อหนังเอ็นกระดูก ตับไตไส้พุงมันทะลุไปหมดเป็นความจริงเหมือนกันหมดนี่ เวลาไม่เข้าใจ สติมันก็ละเอียดปัญญาก็ละเอียด กิเลสก็ละเอียดลงไปละเอียดลงไป ความ ว้าวุ่นขุ่นมัวที่เคยเป็นมามันก็หมดไป เหลือแต่ ส่วน ละเอียด มีต้นทุนขนาดนั้นแล้วไม่ถอยแล้วทีจิต หมุนติ้วติ้วติ้ว ขั้นเริ่มแรกนี่แหละเฉพาะอย่างยิ่งกามกิเลสตรงนี้สำคัญมาก จิตไม่ได้รับความสงบเลยนี่เป็นทุกข์มากนะ ทุกเรื่องอันนี้สำคัญมาก ถ้าจิตพอเป็นสมาธิแล้วพอหลบพอหลีกกันได้จิตไม่ค่อยไปยุ่งเหยิงวุ่น ไปวุ่นวายกับสิ่งนี้นะมันเคยเป็นมาแล้ว ออกปฏิบัติที่เนี่ยพอจิตมีความอะไรบ้างความละเอียดบ้าง จนจะสองจนสงสัยเจ้าของนะทั้งทั้งที่อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ย จิตเมื่อเคยเป็นสมาธิมาแล้วแต่มันเสื่อมไม่เคย มันยับยับมันเร็วที่แท้นั้นราคะนี่เร็วที่สุดแต่มันไม่ถึงกับแสดงตามอวัยวะนะมันแสดงภายในจิต หากรู้ว่ามันเร็วเฮ้ยทำไม ทำไมเป็นอย่างนี้มาปฏิบัติ มาจิตใจ แต่แต่ก่อนเราเรียนหนังสืออยู่ ก็ไม่เห็นมันเห็นมันเฉยไม่เห็นเป็นเรื่องกับผู้หญิงผู้หญิงอะไรมันเฉยธรรมดา เห็นไปสนใจอะไรในจิตในใจถึงกิเลสมีอยู่มันก็ไม่เห็นมีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนภายในจิตใจ เพราะเรื่องราคะตัณหานี้แต่นี้เวลามาปฏิบัติทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่สงสัยเจ้าของเนี่ย มันเป็นในจิตไม่ได้แสดงมาทางอวัยวะเนี่ยเป็นภายในจิตมันยับยับยับ ได้ยินเสียงยับพอมองเห็นภาพยับ ความจริงเรามีสติ แต่ก่อนเราไม่มีสติมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกับหลังหมีเนี่ยมันดำไปหมด อะไรมาถูกก็ไม่รู้สิเพราะมันดำไปหมด นี่พอมันมีด่างมีดาวมีขาวเขาบ้าง มันมันรู้ได้เร็วมันก็รู้เท่านั้นนะมันมันกำเริบยิ่งกว่านั้นนะ มันเพียงรู้ให้เท่านั้นแหละแต่เจ้าของผู้ที่ต้องการจะไม่ให้มันมีสิ่งดังกล่าวนี้มันก็เกิดความสงสัยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ พิจารณาไปนะ มันละเอียดมันรวดเร็วเอ๊ะทำไมจึงเป็นอย่างนี้ทำไมมันจึงรวดเร็วกับเรื่องอย่างนี้นักหนาแต่ก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้ สงสัยเจ้าของ ก็ยิ่งให้ทำให้เร่งความเพียรยิ่งตั้งสติ จิตมีความสงบ เป็นสมาธิเข้าแล้วที่นี่ก็เย็นเรื่องเหล่านั้นก็ค่อย จางไปจางไปหายไปไม่ค่อยไปคิดไปยุ่งมันนะ ที่เราคิดปั๊บคิดปั๊บมันก็ทันทันกันทันกันเลย เมื่อแก้ไม่ได้ก็ตามพอคิดเรื่องนี้ปั๊บมันทันคิดเรื่องอื่นไม่ทันแต่คิดเรื่องการวิเลศมันทันทุกทีทุกทีอย่างเงี้ยพอมันใกล้เข้าไปมันทันกัน คิดเรื่องอื่นไม่ทันแต่คิดเรื่องนี้มันทัน ถึงจะทำการทำงานอะไรอยู่หนักๆก็ตามเช่นหามเสาอยู่หรือถามไม้อยู่ บางทีก็มีการซ่อมแซมกุฏิ ต้องถามไม้หามเสาออกมาอย่างอยู่วัดหนองผือ เพราะพระเณรมีมากก็ต้องจัดทำนั่นนี่ครับพระนะทำท่านไม่ค่อยจะเอาญาติโยมมายุ่งเนี่ยพ่อแม่ครูอาจารย์ เขาพี่นิสัยหนึ่งกับเราหรือเราเรียนมาจากท่านก็ถูก มีแต่พระเณรจะทำอะไรอ้าวพระมันทำปุ๊บปั๊บ อย่าโยมมายุ่งนะ เวลา ทำงานหนักมันคิดปรุงขึ้นยาก มา มันรู้ทันทีเลย รู้ทันทีรู้ทันที ถึงกับเราต้องแนะนำเรื่องนี้ขึ้นไปกราบเรียนท่าน ท่านก็แก้ดี แม่อาจารย์นี่แก้ได้ดีมาก เพราะท่านพอผ่านไปแล้วนี่จะไม่แก้ดีได้ไง เรา ละเอียดที่พิจารณาร่างกาย จับลงไปตรงจุดไหนจุดจิตจ่อยนั้นตั้งสตินั้น อาการนั้นมันมีรูปลักษณะอย่างไรกำหนด จะเพ่งเป็นกสิณอยู่ในนั้นก็ได้ แต่พอมันติดใจเขาแล้วมันค่อยซึมซาบไปเอง ไปทั่วหมดอวัยวะมันเป็นของมันไปเองนะพอมันจับ ติดเกาะติดแล้วจิตกับ อาการนั้นติดกันชัดเจนแล้วมันซึมซาบไปเอง การพิจารณากายเป็นสำคัญมากนะ และเป็น คุณเกี่ยวเรื่องกามราคะด้วย เรื่องพิจารณามากๆเรื่องกามราคะมันก็จะครอบงำ คืออันนี้มันเป็นเครื่องยืนยันกัน ตัวอสุภะอสุภังมันบอกอยู่ในตัวเนี่ยเห็นอยู่ชัด ข้างนอกก็ไม่เห็นอะไรผิดกันมันก็ไม่ไปคิดไม่กังวลความไม่กังวลมันก็ไม่กวนใจสิ ก็ยิ่งสนุกพิจารณาให้เร่งลงไป หนักแน่นลงไปเรื่อยๆมันเอาจนกระทั่งมันขาดจากกันอย่างนี้เห็นชัด อ้าวท่านปัญญาอธิบายเพื่อนฟังดีกว่าเป็นพักๆไป